สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับสำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้ คุณครูออยจะเก็บคะแนน 5 คะแนนนะครับ โดยที่นักเรียนต้องอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูออยนะครับ อัดเรื่องอะไร นี่เลย เรื่องนี้เลยนะครับ ให้นักเรียนเอาหนังสืออาขยานวิชาภาษาไทยขึ้นมาเล่มนี้นะครับ แล้วเปิดไปหน้าที่ 6 วิชาเหมือนสินค้านะครับ ให้นักเรียนอัดคลิปการอ่านทำนองเสนาะวิชาเหมือนสินค้า ส่งครูออย 1 คลิปนะครับ โดยวิธีในการอัดก็คือให้นักเรียนนะครับ แนะนำตัวเองก่อน เช่น สวัสดีครับ บายด้วย สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษณกันชูศรีจันทร์เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 เลขที่ 20 วันนี้ผมมาอ่านทำนองเสนาะวิชาเหมือนสินค้า แล้วนักเรียนก็เริ่มเลย วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ดูได้นะครับ ดูได้แต่อย่าให้ออกจอนะครับ ดูได้แต่อย่าให้ออกกล้องนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูออยนะครับ แล้วครูออยจะให้ 5 คะแนนเอาไปเลย 5 คะแนนนะครับ เป็นคะแนนเก็บที่ง่ายมากๆ โดยที่นักเรียนต้องอ่านแบ่งวรรคในหนังสือเขามีแบ่งวรรคให้อ่านแล้วนะครับ นักเรียนก็อ่านใส่ทำนองเสนาะไปเลยนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปอย่าลืมบอกว่าเมื่อนักเรียนได้อ่านบทร้อยกรองบทนี้แล้ว นักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากการอ่าน ให้นักเรียนได้พูดต่อไปเลยนะครับ นักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากการอ่านบทนี้นะครับ งานสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้านักเรียนจะติดตามงานย้อนหลังนะครับ ให้นักเรียนไปเปิดที่ช่อง YouTube ครูออย ชาเนล แล้วกดที่ Playlist นะครับ แล้วก็รบกวนนักเรียนนะครับ ช่วยกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย